ถ้าผมบอกว่ามีลำโพงสุดล้ำเสมือนพกสตูดิโอไปกับคุณได้ทุกที่ คุณจะเชื่อไหม นี่ไม่ใช่แค่ลำโพง แต่เป็นคู่หูของนักดนตรี ที่รวมการซ้อม การเล่น ตัวช่วยการแกะเพลง การบันทึกเสียงไว้ในตัวเดียว นี่คือ JBL BandBox Solo แต่ก่อนจะไปรับชมฟีเจอร์ต่างๆ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า JBL BandBox Solo ตัวนี้เป็นมากกว่าลำโพง ตอบโจทย์สายนักดนตรีอย่างแท้จริง โดยดีไซน์ของ JBL BandBox Solo ตัวนี้ดูแข็งแรงและพรีเมียมมากๆ ด้านหน้ามีโลโก้ JBL แถมยังพกพาง่ายด้วยสายคล้อง มาพร้อมช่อง Input แบบแจ็คโฟน 1 ช่องที่เสียบได้ทั้งไมโครโฟนและกีตาร์ และมีพอร์ต USB Type C สำหรับชาร์จและเชื่อมต่อ มาพร้อมกับช่องหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรให้คุณสามารถใช้ซ้อมได้โดยไม่ต้องรบกวนใคร และมาพร้อมกับบลูทูธ 5.0 มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนเรื่องเสียงบอกเลยว่าทรงพลังตามแบบฉบับของ JBL เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของลำโพงตัวนี้กันครับ และแถบไฟ LED ที่อยู่ด้านบนตรงนี้จะแสดงผลตามการตั้งค่าการใช้งาน และที่เรียกได้ว่าเด็ดที่สุดของ JBL BandBox Solo ตัวนี้ก็คือเขามีเทคโนโลยีประมวลผลเสียงแบบเรียลไทม์ โดยจะมีปุ่มนี้ที่เรียกว่า Stem Control เพื่อเข้าสู่การประมวลผลเสียงต่างๆ โดยตัว G ก็คือเสียงกีตาร์ ตัว V คือเสียงร้อง ส่วนตัว O คือเสียงกลองและเสียงอื่นๆนะครับ โดยผมจะเปิดเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงนะครับ จากนั้นก็จะกดที่ปุ่ม Stem Control ก็จะมีไอคอนตัว G ตัว V และตัว O แสดงขึ้นมานะครับ โดยผมจะกดที่ตัว V เพื่อจะให้เสียงนักร้องหายไป และถ้ากดที่ตัว G นะครับ เสียงกีตาร์ก็จะหายไป ส่วนตัว O จะเป็นเสียงอื่นๆนะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ 2 ระดับว่าเราต้องการเลือกให้เสียงไหนเบาลงหรือหายไป หรือถ้าเราเลือกที่จะปิดตัว G และตัว V เพื่อที่จะเน้นฟังเสียงอื่นๆ เช่นเสียงกลอง ก็ให้เราเลือกเปิดเฉพาะตัว O ก็ได้เช่นกันครับ และถ้าเราต้องการเลือกปรับระดับเสียงเพลงเสียงกีตาร์หรือเสียงไมค์ก็ให้เรากดที่ปุ่ม Control Knob ตรงนี้เพื่อเลือก และหมุนที่ Control Knob เพื่อปรับระดับเสียงได้เลยครับ และต่อมาคือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้มีไว้เพื่อเลือกใช้งาน preset เสียงเอฟเฟกต์ของกีตาร์ โดยเราสามารถหมุนที่ Control Knob เพื่อเลือก preset เสียงได้ โดยสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ทั้งหมด 6 แบบ และถ้ากดปุ่มนี้ค้างไว้ก็จะเข้าสู่หน้าเมนูเพิ่มเติม ที่มี Tuner สำหรับการตั้งสายกีตาร์ และมี Metronome สำหรับการกำหนดจังหวะในการซ้อม ที่สามารถเลือกได้ทั้งความเร็ว และสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็น 2 4 3 4 4 4 หรือ 6 8 ก็เลือกได้ครับ และถัดมาคือการตั้งค่าเพิ่มเติม ที่สามารถเข้าไปตั้งค่าความสว่างของไฟ LED ได้ มี Musician Type ให้เลือก และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราเชื่อมต่อกับ JBL One App ฟังก์ชันต่างๆ จะถูกปลดล็อกอย่างเต็มรูปแบบ โดยเราจะมาเจาะไปทีละฟังก์ชันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าแอป ให้เราสังเกตที่ Guitarist เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานรูปแบบไหน ซึ่งสามารถเลือกได้ 3 แบบก็คือ Guitarist Singing Guitarist และ Singer และเมื่อเราเสียบไมค์เข้ามาตัวแอปจะสามารถให้เราตั้งค่าไมโครโฟนได้ โดยเราสามารถปรับแต่ง Equalizer ของไมค์และยังสามารถจำลองเสียงโมเดลไมโครโฟน โดยมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์และหลายโมเดลเลยนะครับ เช่น AKG หรือ Shure และสำหรับมือกีตาร์ยังสามารถจำลองเสียงแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าได้หลากหลาย และยังสามารถเลือกเอฟเฟกต์กีตาร์ที่ชอบไปไว้ใน JBL BandBox Solo โดยเราสามารถเลือก preset ได้สูงสุด 6 preset ผ่านฟีเจอร์ On Product Preset ครับ นอกจากนี้ฟีเจอร์ Stem Control ในแอปยังสามารถปรับได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะปรับระดับเสียงกีตาร์ เสียงร้อง หรือเปลี่ยนมาปรับระดับเสียงกลอง หรือเสียงอื่นๆ เพื่อให้คุณสามารถฝึกซ้อมจนคล่องมือ และพัฒนาเทคนิคได้ทุกที่ JBL BandBox Solo ยังมีเครื่องมือที่ช่วยให้นักดนตรีสามารถซ้อมได้อย่างครบวงจร นอกจาก tuner สำหรับตั้งสายกีตาร์ metronome สำหรับกำหนดจังหวะแล้ว ยังสามารถเป็น Audio Interface หรือ Sound Card ในตัว เพียงแค่เราเสียบสาย USB Type C จากตัวลำโพงเข้าสู่อุปกรณ์ ก็สามารถใช้เป็น Sound Card เพื่อบันทึกเสียงได้แล้วครับ
สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 นี่คือเสียงที่บันทึกจาก JBL BandBox Solo เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 นี่คือเสียงที่บันทึกจาก JBL BandBox Solo เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ
อีกหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชัน Pitch Shifter ที่สามารถปรับระดับคีย์ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณได้ จะปรับให้คีย์สูงขึ้น หรือต่ำลงก็ทำได้ง่ายๆ JBL BandBox Solo ลำโพงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำ ตอบโจทย์สายนักดนตรีอย่างแท้จริง จะร้องคาราโอเกะ จะซ้อมหรือจะบันทึกเสียงก็ได้สำหรับ JBL BandBox Solo ราคาอยู่ที่ 9,900 บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่โชว์รูม Mahajak ทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Sound Lab และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.mahajak.com และ www.jblthailand.com ครับ และถ้าใครที่ซื้อไปแล้วก็อย่าลืมสแกนสติ๊กเกอร์มหาจักรพลัสที่แปะอยู่บนกล่องสินค้านะครับ แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิประกันเพิ่มอีก 3 เดือนเป็น 1 ปีกับ 3 เดือน อย่าลืมสแกนและก็ลงทะเบียนกันด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโบแวนหมดหน้าที่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ